สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 19 มิถุนายนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในเช้าวันนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศมาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบเหมือนเช่นเคยนะคะ และสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารที่เป็นประโยชน์สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ทราบ เนื่องจากว่าหลาย ๆ ท่านก็สอบถามกันเข้ามานะคะว่าเรามีสิทธิ์ที่จะรับบำนาญ2ทางได้ไหม ซึ่งคลิปนี้ก็มีคำตอบนะคะ แล้วเราก็นำข่าวสารมาจากทางประกันสังคม ซึ่งจะนำมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศ ได้รับทราบในสิทธิประโยชน์ที่ตัวเองควรได้รับนะคะ นั่นก็คือหลาย ๆ คนข้องใจว่าเอ๊ะเราสามารถรับเงินบำนาญ2ทางได้ไหม ซึ่งตรงนี้นะคะสำหรับทางสำนักงานประกันสังคมก็ได้มีการเฉลยออกมาเรียบร้อยแล้วสำหรับผู้ประกันตนที่รับเงินบำนาญชราภาพแล้วจะยังสามารถมีสิทธิ์ที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยทางด้านนายทศพลกฤตวงศ์วิมานเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมก็ได้มีการกล่าวถึงการรับเงินบำนาญชราภาพจากกองทุนประกันสังคมจะทับซ้อนกันกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไหม ซึ่งสำหรับตรงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพจากกองทุนประกันสังคมไปแล้ว ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ ซึ่งผู้ประกันตนกลุ่มดังกล่าวจึงเป็นผู้สูงอายุที่ไม่ได้มีลักษณะต้องห้ามตามข้อ 6 วงเล็บ 4 แห่งระเบียบกระทรวงมหาดไทยที่ว่าด้วยหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2552 นะคะ ดังนั้นผู้ประกันตนที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงเป็นผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุด้วยเช่นกันจึงทำให้กลุ่มผู้สูงอายุที่รับเงินบำนาญชราภาพจากทางประกันสังคมไปแล้วก็สามารถรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ เพราะฉะนั้นใน1เดือนกลุ่มนี้นะคะก็จะได้รับเงิน2เด้งกันไปเลย ซึ่งคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพนะคะ นั่นก็คือผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้ นั่นก็คือ 1. จะต้องมีสัญชาติไทย 2. มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามทะเบียนบ้าน 3. มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ซึ่งได้ลงทะเบียนและยื่นคำขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและ 4 ข้อนี้นะคะที่จะเป็นข้อกำหนดไว้นั่นก็คือต้องไม่เป็นผู้ที่ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้แก่ผู้ที่รับเงินบำนาญเบี้ยหวัดบำนาญพิเศษหรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกัน ผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ที่ได้รับเงินเดือน ค่าตอบแทนรายได้ประจำ หรือผลประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นที่รัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดให้เป็นประจำ ยกเว้นผู้พิการ และผู้ป่วยเอดส์ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยที่ว่าด้วยการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 2548 นั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็เลยทำให้ผู้สูงอายุหลายๆคนพลาดโอกาสรับสิทธิ์เงินเบี้ยยังชีพนะคะ เนื่องจากว่าคิดว่าตัวเองอยู่ในข้อ 6 วงเล็บ 4 ที่บอกว่าได้รับเงินบำนาญพิเศษไปแล้ว แต่ตรงนี้ทางประกันสังคมก็ได้มีการออกมายืนยันนะคะว่าผู้ที่รับเงินบำนาญชราภาพจากทางประกันสังคม ไม่ใช่เป็นผู้ที่ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ ดังนั้นผู้ประกันตนดังกล่าวจึงเป็นผู้สูงอายุที่ไม่มีลักษณะต้องห้ามตามข้อ 6.4 ก็คือข้อที่นายแจ้งเมื่อตะกี้นี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุทุกท่านที่รับเงินบำนาญชราภาพเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะรับเบี้ยยังชีพได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับเงินบำนาญชราภาพตรงนี้นะคะ ผู้ที่ได้รับจะได้รับกันเมื่อไหร่ นั่นก็คือผู้ที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพจะต้องมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ และได้มีการลาออกจากงานลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 39 เรียบร้อยแล้วนั่นเอง โดยผู้ประกันตนตามมาตรา 33 และมาตรา 39 เท่านั้นที่จะได้รับสิทธิ์นี้นะคะ แต่เขาจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท นั่นก็คือเงินบำเหน็จชราภาพ ที่ตรงนี้เนี่ยเขาจะจ่ายเป็นก้อนครั้งเดียวให้กับผู้ประกันตน เมื่ออายุครบ 55 ปี แล้วก็ได้ลาออกจากการเป็นผู้ประกันตน แต่จะต้องมีการส่งเงินสมทบมาไม่เกิน 180 เดือนนั่นเอง ส่วนผู้ที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพนะคะ ตรงนี้เนี่ยทางประกันสังคมจะจ่ายรายเดือนให้ตลอดชีวิตเลยนะคะ ผู้ที่ได้รับบำนาญชราภาพก็คือจะต้องมีการส่งมาเกิน 180 เดือนนั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยใครที่อยากจะรู้ว่าเราจะได้รับบำเหน็จหรือบำนาญ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าเราส่งมากี่เดือน ก็สามารถตรวจเช็คได้ที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศเลย หรือจะโทร 1506 ก็ได้นะคะ ก็จะได้รับทราบว่าเราส่งมาเกิน 180 เดือนไหม ถ้าใครเกินรับเป็นบำนาญ ใครไม่เกินรับเป็นบำเหน็จ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพรบ3ขอยังไม่ออกนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการหยิบยกขึ้นมาต่อเนื่องหรือเปล่า เนื่องจากว่าตอนนี้ท่านสุชาติก็ ไม่ได้เป็นรัฐบาลนะคะ แต่ว่าท่านผลักดันเรื่องนี้เข้าไปจนอยู่ในสภาเรียบร้อยแล้ว ก็อยู่ที่ว่ารัฐบาลใหม่จะมีการเห็นใจกลุ่มผู้ประกันตนและหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาทำต่อหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่ามีการทำต่อก็ จะมีข่าวดีเกิดขึ้นหลังจากการจัดตั้งรัฐบาลแต่ถ้าหากว่ารัฐบาลชุดใหม่ไม่ได้หยิบยกเรื่องนี้มาก็น่าจะเป็นข่าวร้ายสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนที่รอคอยขอเลือกขอกู้ขอคืนนั่นเองนะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องนำมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ทุกท่านได้รับทราบนะคะเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้มีการประกาศผลไปตั้งแต่ในช่วงเดือนมีนาคมเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วแต่ก็มีหลายๆคนนะคะที่ยังไม่ได้ไปดำเนินการยืนยันตัวตนรวมถึงบางคนไม่ผ่านเกณฑ์ในรอบแรกแต่ในตอนนี้เขาได้มีการประกาศผลสำหรับผู้ที่ยื่นอุทธรณ์คุณสมบัติการพิจารณาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ตอนแรกเราไม่ผ่านเกณฑ์แล้วก็กลับมายื่นอุทธรณ์นะคะตอนนี้เนี่ยทางภาครัฐได้มีการแจ้งออกมาว่ามีผู้ผ่านเกณฑ์เพิ่มเติมอีกประมาณ 26,696 คนนะคะตรงนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นผู้ที่ผ่านเกณฑ์ไหมก็คือสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้ทางช่องทางเว็บไซต์ welfare.mof.go.th นะคะและหลังจากที่เราตรวจสอบพบว่าเราผ่านคุณสมบัติตรงนี้ก็ให้รีบไปดำเนินการยืนยันตัวตนที่ธนาคารธกส.กรุงไทยออมสินได้เลยนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าใครที่รู้ตัวว่าผ่านแล้วต้องการที่จะใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐทันทีภายในวันที่1กรกฎาคมจะต้องมีการยืนยันตัวตนภายในวันที่26มิถุนายนนี้ถึงจะเริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่1กรกฎาคมนะคะและสำหรับผู้ที่เริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่1กรกฎาคมเขาจะให้สิทธิ์ย้อนหลังอีก3เดือนจะทำให้ในวันที่1กรกฎาคมกลุ่มนี้จะได้รับเงิน 1,200 บาทนะคะก็คือ300ของเดือนเมษา300ของเดือนพฤษภา300ของเดือนมิถุนาแล้วก็อีก300ของเดือนกรกฎานั่นเองแต่ถ้าหากว่าใครยังไม่สะดวกไปยืนยันตัวตนนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่เพิ่งผ่านเข้าร่วมโครงการนะคะถ้าหากไปยืนยันตัวตนทันในวันที่26กรกฎาคมก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่1สิงหาคมกลุ่มนี้ก็จะได้รับย้อนหลัง4เดือนถ้าหากเราไปยืนยันตัวตน ภายในวันที่26สิงหากลุ่มนี้จะได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง5เดือนแล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่1กันยายนนะคะส่วนใครที่ไปยืนยันตัวตนภายในวันที่26กันยายน2566กลุ่มนี้จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่1ตุลาคมและจะได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง6เดือนก็คือรับสูงสุดเต็มแม็กไปเลยนั่นก็คือใช้รูดซื้อสินค้าได้ 1,800 บาทแต่ถ้าหากว่าเราไปยืนยันตัวตนหลังวันที่27กันยายนนะคะกลุ่มนี้จะเริ่มใช้สิทธิ์ใน วันที่ 1 ตุลาคมและจะได้รับเงินสำหรับรูดซื้อสินค้าเพียงแค่ 300 บาทเท่านั้นไม่มีย้อนหลังแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ผู้ที่ผ่านเกณฑ์ไม่ว่าจะผ่านเกณฑ์มาตั้งแต่รอบแรกหรือว่าเพิ่งผ่านเกณฑ์ยังไงแล้วอย่าไปยืนยันตัวตนหลังวันที่ 27 กันยายนเด็ดขาดนะคะถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้ติดธุระอะไรก็ให้รีบไปยืนยันตัวตนเพราะว่าเราจะได้รับวงเงินในการรูดซื้อสินค้าเท่ากับเพื่อนๆเขานั่นเองแต่ถ้าเราไม่ว่างจริงๆไม่สะดวกจริงๆ ไม่เป็นไรไปยืนยันหลัง 27 กันยาได้ไหมได้แต่ว่าจะไม่ได้รับเงินย้อนหลัง 6 เดือนนั่นเองค่ะและสำหรับในเช้าวันนี้ก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ